มันกลายเป็นว่าน้ำแทนที่จะไปได้มันจะไปไม่ได้เพราะไปจะติดจะติดท่อที่สูงเนาะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ตอนนี้พี่โตกำลัง ถอนถอนท่อเก่าออกอยู่แล้วดูอาจจะต้องวางท่อใหม่
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นอบจก็อนุมัติงบมาแล้วสำหรับซ่อมตรงนี้
เอาแค่งบซ่อมใช่ไหม
เบื้องต้น ใช่เบื้องต้นเนี่ยคือเดี๋ยวถ้าพี่โตเคลียร์น้ำตรงเนี้ยวันนี้พี่โตจะเคลียร์น้ำตรงนี้ให้แห้งก่อน พอน้ำแห้งปุ๊บเนี่ย แล้วก็จึงจะดูว่าจะต้องเทพื้นใหม่ แต่ว่าถ้าน้ำมันท่วมอย่างเงี้ยมันจะยังเทพื้นใหม่ไม่ได้ เนาะอันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลที่ทางอบจสมุทรปราการเนี่ยกองช่างเนี่ยก็คือแจ้งมาว่าแผนในการดำเนินงานของวันนี้วันนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามก่อนว่าสรุปว่าเขาต้องรื้อท่อแล้วแล้ววางใหม่ไหม
โอเค
นะครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูจุดที่จะ รื้อ รื้อเพื่อที่จะระบายน้ำใหม่เนาะรื้อท่อครับเดี๋ยวเราไปดู กันเนาะก่อนหน้านี้ก็ โอ้รถคันเดิมเลยนะครับ ร้อนกันนิดนึงนะครับในวันอ่าวันนี้จริงๆก็งานบุญเนาะก็สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้งานแห่หลวงพ่อปาน อ่ากลางสมุทรเนาะ ก็จริงๆแล้วเราพอเรามีงานแล้วเราก็คงไม่ได้ไปติดตามแล้วล่ะกับงานประเพณีแต่ก็เสียดายนะครับ และเช่นกันนะครับวันนี้นะครับ รันทรูฟรีเนาะรันทรูฟรีก็ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครั้งที่สองแล้ว
แต่ว่าไอ้ท่อนั้นนะคะไอ้ระหว่างเนี้ยมัน
เดี๋ยวตอนนี้เราดูกันนิดหนึ่ง
ตรงไหนแค่นั้นแหละ นี่เหรอพี่
ตอนนี้ไม่รู้ถูกไหม
ตัวนี้นะ
ฮะ
ตัวนี้บอกพัดนี้
ถึงตรงนี้
ใช่ไหม
ครับเพราะว่าฝั่งนู้นมีน้ำอยู่
คืออย่างเงี้ยไอ้
ไม่งั้นเราเปิดดูอันกลาง
อันนี้เราจะระบายลงคลองเลยใช่ไหม
ใช่ผมผมความหมายผมคือผมอยากจะเอาน้ำนั้นมันโฟลง
อืม ครับ ครับ
อืม
เพื่อจะให้ให้มันแห้ง แห้งเสร็จผมก็จะเอาไอ้พี่เขาเนี่ย ขูดออก แล้วผมจะดูว่าผมผมทำแห้งแล้วแล้วไอ้อาคารเหลืองอ่ะ
อืมก็ยัง
มันจะยังไง
ยังปล่อยอยู่
ช่าง
ตันนี่
สวัสดีครับ
ตันหมดแล้วมันตันตั้งแต่ปีก่อนนู้น
นี่ตันนี่พี่
เหรอ
ผมเมื่อก่อนผมอยู่นะผมให้ลูกน้องเอา
มีนี่ไหม
เหล็ก แย่
มีมีมีแฉลงไหม
ดูนิดนึงเลยตอนนี้
เนี่ย
มีทางเดียวมีทางเดียวนะทางเจาะเล็กๆเนี่ยรถผ่านได้อยู่ให้มันมาเนี่ย
ก็ขุดลึกลงไปแล้วเนาะ
ก่อนแก้ไขได้อยู่ พี่นุ้เข้าใจไหม
ครับนี่ไงมันตันอยู่บ่อนี้พี่นี่มาแล้วบ่อที่เปิดฝามาแล้วน้ำนี่นี่นี่เห็นไหมมันไม่มาเนี่ย
ไหน
แสดงว่ามันคือรูนี้ไม่ได้รูกลางนั่นใช่ไหม
รูนี้ ยิ่งฝั่งนู้นนะเป็นท่อใยหิน
เออใช่
รถเหยียบแตกหมดแล้ว
แตก
นี่ยังแตกเลยนี่
มันเรามองไม่เห็น
ครับ
เนี่ยมันตันนี่เหรอพี่
คือ น้ำน่ะขอให้มันลง ซ้ายหรือขวาก็
ใช่
ก็ได้ ใช่แต่ขอให้ตรงนั้นมันนี้ก่อน
นี่มาแล้วเหรอพี่นุช
ไม่มาดิมันตันอยู่นี่นี่มาทางนี้แล้ว
มันวิ่งอยู่
เขาอยู่ในถนนเลย
ทีนี้ไม่รู้ไงพี่โตว่าอันนี้ตรงแค่ปลายตรงนี้ใช่ไหมหรือว่ามันจะมีจุดตรงกลางที่มันตันอีก
มันพี่ว่ามันน่าจะตรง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 นี้
น้ำมาทางนี้แล้ว
เพราะว่าตรงนั้นน้ำมันเอ่ออยู่
ตรงนี้แล้วรื้อได้เหรอ
ไม่ไอท่อไอเห็นไหมมันไอตรงป้ายเหลืองอะ
ใช่ครับ
ไอท่อนั้นอะ ถ้าเปิดขึ้นมาตรงนั้นมันตันตั้งแต่ตรงนั้นหรือว่ามันมันมาตันแค่ตรงนี้
มันน่าจะอยู่ช่วงนี้ เนี่ยครับ
อ่ะ
เนี่ยมันรื้อได้ไหม
ถ้าถ้าอยู่ช่วงนี้เราแค่อย่างน้อยเราเปิดแล้วก็
ก็บอก
เนี่ยตัน
อย่างแย่สุดนะอย่างแย่สุดของวันนี้คือมันมาหน่วงน้ำตรงแถวนี้
ใช่
ก็ยังดี
ประเด็นนั่นแหละ
รื้อเลย
คือพี่อย่าเอาตรงนั้นออก
อืม
แล้วให้น้ำมันมี
เนี่ยเนี่ยสมมติมันกองตรงเนี้ยมันก็ยังไม่ที่สัญจรใช่ป่ะแล้วอีเนี่ยเดี๋ยวค่อยต้อง
แค่เจาะตรงเดียวเลยแก้ไขได้
ไม่ไม่อันนี้หรอกพวกเนี่ยเนี่ย อันนี้มันที่คลองอยู่
ทางเดินหน้ารถหน่อย
เออ
ฮะ
เดินหน้ารถหน่อย
จะไปเอา
คือ วันเนี้ยก็น่าจะทั้งวันน่ะ
หนูดูตรงมาทั้งวัน
ไม่เพราะแต่เราต้องแก้ตรงนั้นให้ให้เขาก่อน
ใช่
คนในยิ่งเจริญโทรมาด่าพี่
เขาก็ด่าอยู่แล้ว
มี inbox มาเต็มเลย
เหมือนกันเลย
นี่ช่างเดินหน้ารถหน่อย
ตามเก่งมากแต่ว่าแต่ก็เข้าใจอ่ะเขาเขาทำงานเขาผ่านตรงนี้ทุกวัน
แต่เขาออกคลองคลองเก้าได้นะ
อืม
แต่เขาเขาเขาไม่ออก
เดินเดินหน้ารถนิดเดียวพี่นุทุบเลยหลายเชื่อผมเนี่ย แล้วก็ ฝั่งนู้นน่ะเป็นท่อใหญ่
คือเราต้องลอก ลอกร่องระบายน้ำใหม่เลยใช่ไหม
ผมเคยดูแล้วก่อน ผมประจักษ์ ผู้รับจ้างงาน
ก็ทักทายท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามาติดตามเนาะวันนี้เราก็มาติดตามในการทำถนนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถนน อ่า อบจสามศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เป็นเส้นทางที่อยู่ในซอย ยิ่งเจริญนะครับซึ่งวันนี้เราก็เห็นว่าน้ำเนาะน้ำในถนนนั้น ท่วมขังแล้วก็ค่อนข้าง ค่อนข้างลึกแล้วก็เราได้รับแจ้งจากพี่น้อง ที่อยู่ริมถนนบอกว่าเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็เราเจอทางน้ำ ก็คาดว่าถ้าท่อตันก็คงจะต้องลอก ยาวไปจนถึงแหล่งตรงน้ำขังเลยนะครับ เราอยู่ในร่มกันนิดนึงเนาะเซฟอุปกรณ์นะครับ
มาคันเดียวเหรอ?